สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่า Brave Girls นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ย Brave Girls นั้นก็ได้มีการประกาศออกมาว่าสมาชิก 3 คนในวงนั้นตรวจพบเชื้อโควิดนะครับแล้วก็มีการประกาศในเรื่องของแผนการโปรโมทเพลงใหม่ล่าสุดที่จะคัมแบ็กในวันที่ 14 มีนาคมนี้ รวมไปถึงแผนการเข้าแข่งขันในรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 อีกด้วยนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับนั่นก็คือวันที่ 12 มีนาคมทางค่ายต้นสังกัดของ Brave Girls นั่นก็คือ Brave Entertainment นะครับได้มีการออกมาประกาศนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสมาชิกในวงที่ตรวจพบเชื้อโควิดหรือว่ามีผลตรวจเป็นบวกนั่นเองคนแรกเลยก็คือมินยองนะครับที่ได้มีการตรวจพบแล้วก็ออกมาประกาศให้แฟนๆนั้นได้รับทราบกันและหลังจากที่มินยองนั้นออกมาประกาศนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยได้มีการตรวจพบเชื้อโควิดในร่างกายสมาชิกอีก2คนในวงนั่นก็คืออึนจีแล้วก็ยูจองนะครับก็ได้มีการเข้าตรวจหาเชื้อโควิดในร่างกายเช่นกันและสุดท้ายเนี่ยก็มีผลออกมาเป็นบวกนะครับทาง Brave Entertainment เนี่ยก็ได้มีการออกมาประกาศให้แฟนๆได้รับทราบกันว่าในตอนนี้นั้นมินยอง ยูจอง แล้วก็อึนจีนะครับตรวจพบเชื้อโควิดในร่างกายแล้วก็มีผลออกมาเป็นบวกจริงๆแล้วในตอนนี้ก็กำลังเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็เข้ารับการรักษาอย่างถูกวิธีนะครับพร้อมกับแยกกันไปกักตัวเพื่อพักฟื้นร่างกายให้หายเป็นปกติส่วนสมาชิกอีกหนึ่งคนในวงนั่นก็คือยูนานะครับในตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับผลตรวจโควิดแต่ว่าหลังจากที่ตรวจไปแล้วในรอบแรกนั้นนะครับผลตรวจออกมาเนี่ยเธอมีผลเป็นลบนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในวงนะครับที่มีภูมิต้านทานร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีภูมิต้านทานร่างกายที่สูงมากๆจนทำให้เธอนั้นเนี่ยไม่ติดโรคโควิดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรออกมายืนยันได้ว่าหลังจากนี้นั้นเนี่ยจะตรวจพบเชื้ออีกหรือเปล่านะครับในตอนนี้เองยูนาแล้วก็ทางค่ายเนี่ยก็พยายามที่จะตรวจหาแล้วก็พยายามรักษาสุขภาพให้มากที่สุดนะครับและนอกจากเรื่องการประกาศเกี่ยวกับการตรวจพบเชื้อโควิดของสมาชิกจาก Brave Girls นะครับในวันที่ 14 มีนาคมนี้ Brave Girls นั้นเนี่ยก็จะได้มีการคัมแบ็กอีกครั้งกับมินิอัลบั้มชุดที่ 6 ของพวกเธอที่มีชื่อว่า Thank You นั่นเองซึ่งก็จะได้มีการคัมแบ็กแล้วในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันที่ 14 มีนาคมนะครับหลังจากที่ได้มีการตรวจพบเชื้อโควิดของสมาชิกทางค่ายเองก็ได้มีการออกมาบอกด้วยเหมือนกันว่าสำหรับการโปรโมทในอัลบั้มใหม่นี้จะยังไม่ได้มีการจัดการโปรโมทเกิดขึ้นเพราะว่าสมาชิกที่เหลือนั้นจะต้องทำการกักตัวนะครับเพื่อให้หายดีซะก่อนดังนั้นเนี่ยก็จะได้มีการเลื่อนการโปรโมทไปแต่ว่าในวันคัมแบ็กเนี่ยก็จะยังคงปักวันคัมแบ็กวันเดิมถือว่าเป็นข่าวที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆ Brave Girls ยังไงก็ตามนะครับถ้าหากว่าสมาชิกทุกคนนั้นรักษาตัวเองจนหายดีแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาขึ้นโปรโมทสำหรับเพลงใหม่เพลง Thank You นี้ให้แฟนๆนั้นได้ติดตามได้รับชมกันอย่างแน่นอนเลยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 ที่ Brave Girls นั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับในตอนนี้เองทางค่ายต้นสังกัดของ Brave Girls นั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 เลยเพราะเรื่องที่สมาชิกจากวงติดโควิดในตอนนี้แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาต้องเข้ารับการกักตัวเนี่ยจะมีผลกระทบอะไร ต่อรายการ Queendom ที่กำลังจะถ่ายทำอยู่หรือเปล่านะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าในตอนนี้เริ่มถ่ายทำกันไปได้กี่ตอนกี่ EP แล้วนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยรายการนี้ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่แล้วก็จะเริ่มออกอากาศตอนแรกในสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับถ้าหากว่า Brave Girls นั้นจะต้องเข้ารับการกักตัวจริงๆแล้วก็ไม่สามารถเข้าร่วมรายการได้ในบางตอนในบาง EP นะครับก็อาจจะมีการจัดการที่เหมือนกับลูน่าที่ทางรายการนั้นเนี่ยจะอนุญาตให้กลับมาถ่ายทำทีหลังแล้วก็นำมาออกอากาศทีหลังหรือเปล่านี่ก็ต้องมารอติดตามกับทางค่ายแล้วก็ทางรายการดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นการติดเชื้อโควิดของสมาชิกจาก Brave Girls นั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยจะถอนตัวออกจากรายการ Queendom แต่ยังไงเลยยังไงก็ต้องมารอติดตามทางค่ายแล้วก็ทางรายการอีกทีนะครับว่าจะออกมาประกาศข่าวนี้ยังไงกันต่อไปถ้าหากว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับ Queendom Season 2 นี้แล้วก็วง Brave Girls นะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือว่าถ้าหากมีอะไรอัปเดตหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะรีบนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับสมาชิกจาก Brave Girls ตอนนี้เนี่ยก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ Brave Girls ก็อย่าลืมนะให้กำลังใจแล้วก็มาอวยพรให้สาวๆนั้นเนี่ยหายจากอาการป่วยโดยเร็วนะครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนรวมไปถึงในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 14 มีนาคม Brave Girls จะได้มีการคัมแบ็กอีกครั้งกับมินิอัลบั้มชุดใหม่ที่มีชื่อว่า Thank You นะครับยังไงก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ Brave Girls กันด้วยนะครับตามรอดูว่าเพลงใหม่เพลงนี้จะปังขนาดไหนชาร์ตเพลงจะเป็นยังไงยอดขายจะเป็นยังไงก็มาติดตามกันได้เลยนะครับรวมไปถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ปักวันคัมแบ็กชนกันจังๆเลยกับ Brave Girls นั่นก็คือ G Idol นะครับเราเนี่ยก็ได้มีการทำคลิปไปเช่นกันสอบถามทุกคนว่าทุกคนคิดว่ากระแสของวงไหนนั้นจะดีกว่ากันใครจะแย่งพื้นที่สื่อใครจะสามารถได้รับความสนใจไปมากกว่ากันก็ลองไปฟังแล้วก็ไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่คลิปนั้นเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ Brave Girls กันไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 ที่ Brave Girls นั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันเข้าไปท้าชิงจากรายการ Queendom ซีซั่น2นะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP พร้อมกับกดไลค์คลิปนี้กันคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ